ชาดกทันยุค 1 นวมะพุทธ เรื่องที่ 28 โรคความดันสูง มิคาโลปชาดก ว่ายากสอนยาก โรคหลงตัวมัวเมาเจ้าอำนาจ ความเก่งกาจท่าดีแต่ทีเหลว ดันทุรังรั้นไกลไปทางเลว สูงดิ่งเหวแดดิ้นสิ้นพงพัน 28 โรคความดันสูง มิคาโลปชาดก พระศาสดาเมื่อประทับอยู่ณพระวิหารเชตวัน ได้ตรัสเรียกภิกษุผู้ว่ายากรูปหนึ่งมา แล้วทรงถามว่า จริงหรือภิกษุได้ยินมาว่าเธอเป็นผู้ดื้อรั้นว่ายากสอนยากยิ่งนัก จริงตามนั้นพระเจ้าค่ะ พระผู้มีพระภาคเจ้าได้ทรงสดับคำยืนยันจากปากของภิกษุนั้นเองแล้วจึงตรัสว่า ดูก่อนภิกษุ ไม่ใช่ในบัดนี้เท่านั้น แม้เมื่อการก่อน เธอก็เคยดื้อรั้นว่ายากมาแล้วเหมือนกัน เพราะเธอไม่เชื่อฟังคำสอนของบัณฑิต จึงต้องถึงความย่อยยับเป็นที่สุด แล้วทรงนำเรื่องราวในอดีตนั้นมาตรัสเล่า ในอดีตกาลมีพญาแร้งตัวหนึ่งชื่อว่า อัปปรัณนะ ห้อมล้อมด้วยหมู่แร้งเป็นบริวารมากมาย อาศัยอยู่บนเขาคิชกูฏ เมื่อพญาแร้งมีอายุมากขึ้น ลูกก็เติบใหญ่แข็งแรง มีพละกำลังมหาศาล เป็นแร้งหนุ่มชื่อว่ามิคาโลปะ ซึ่งจะเป็นผู้ดูแลฝูงแร้งต่อไป แต่มักมีความคะนอง เชื่อมั่นในปีกที่ทรงพลังของตน จึงชอบบินสูงขึ้นไปขึ้นไปเรื่อยๆ จนบางครั้งก็สูงเลยไกลไปในดินแดนที่แร้งตัวอื่นๆไม่ไปกัน ด้วยเหตุนี้เหล่าแร้งผู้เฒ่าทั้งหลาย ซึ่งมีประสบการณ์โชคโชน จึงบอกกล่าวกับพญาแร้งผู้พ่อว่า ลูกของท่านหลงตัวในความเป็นหนุ่ม มั่นใจในอำนาจพลังปีกของตน บินไปไกลและสูงเกิน หากนำพาแร้งอื่นๆไปแล้ว ย่อมจะมีอันตรายได้ ท่านช่วยเตือนมิคาโลปะเอาไว้ด้วย พญาแร้งอัปปรัณนะจึงได้เรียกลูกมาว่ากล่าว อบรมสั่งสอนให้สติว่า ลูกมิคาโลปะ เจ้าเป็นหนุ่มใหญ่แล้ว แม้มีเรี่ยวแรงมหาศาล แต่อย่าตั้งตนอยู่บนความประมาท พ่อไม่พึงพอใจเลย ที่เจ้าบินไปไกลลิบลับอย่างนั้นบ่อยๆ เจ้าบินสูงมากเหลือเกิน เข้าไปยังถิ่นที่ไม่สมควรไม่คุ้นเคยมาก่อน ลูกเอ๋ย หากเจ้าบินไปจนมองเห็นแผ่นดินเบื้องล่าง เป็นเสมือนนาแปลงสี่เหลี่ยมขนาดเล็กแล้วแล้วก็ เจ้าจงบินกลับจากที่นั้นทันที อย่าบินสูงเลยไปจากที่นั้นเป็นอันขาด เพราะเคยมีมาแล้ว แม้แร้งตัวอื่นๆ ที่มีปีกอันเปี่ยมไปด้วยพลัง สามารถบินได้ไกลๆสูงๆ หลงทะนงตัวบินเลยไปในแดนถิ่นอื่น นอกเขตแดนของพวกเรา ด้วยคิดว่าตนเองเข้มแข็ง กำลังวังชามั่นคง ดังแผ่นดินและขุนเขา แต่ในที่สุดก็ถูกลมพายุแรงพัดกระหน่ำ คล้าเอาชีวิตไปหมดสิ้นแล้ว แต่แทนที่แร้งมิคาโลปะจะเชื่อฟังทำตามคำสอน กลับยิ่งพาแร้งหนุ่มอื่นๆ ทะยานบินสู่ท้องฟ้าสูง ไปไกลจนกระทั่งถึงสุดเขตแดนที่พ่อกำชับไว้ ก็ยังไม่ยอมวกกลับ บินล้ำแดนต่อไปอีกไปอีก เลยเข้าไปในเขตลมพายุหมุน ทำให้แร้งทั้งหมดตกอยู่ในอำนาจของลมพายุเวรัมพวาตะ โดนลมพายุตีร่างกายแหลกเป็นชิ้นๆ ตายกระจัดกระจายเกลื่อนในอากาศนั่นเอง ความดื้อรั้นของแร้งมิคาโลปะนี้ที่ไม่ยอมเชื่อฟังคำตักเตือนของพญาแร้งอัปปรัณนะผู้พ่อ ซึ่งเป็นบัณฑิตผู้ฉลาดรู้ ทำให้ลูกกับเมียของตนเอง และแร้งมิตรสหายตัวอื่นๆ ที่อาศัยแร้งมิคาโลปะเลี้ยงชีวิตอยู่ ต้องพลอยพากันถึงความพินาศไปด้วยหมดสิ้น จบชาดกนี้แล้วพระศาสดาได้ตรัสว่า แร้งมิคาโลปะได้มาเป็นเธอผู้ดื้อรั้นนั่นเอง ส่วนพญาแร้งอัปปรัณนะก็คือเราตถาคต แล้วก่อนที่จะทรงประกาศสัจธรรม ได้ตรัสย้ำเตือนอีกว่า ดูก่อนภิกษุ ผู้ใดในโลกนี้หากไม่เกิดจิตสำนึก ไม่เชื่อฟังคำของบัณฑิตผู้เจริญ ผู้นั้นย่อมถึงความพินาศ เช่นเดียวกันกับอุบาสก อุบาสิกา ภิกษุ ภิกษุณีก็ฉันนั้น หากไม่เชื่อถือ ไม่กระทำตามคำสอนของเราตถาคต ซึ่งเป็นผู้อนุเคราะห์โลกด้วยประโยชน์เกื้อกูลอย่างยิ่ง ผู้นั้นก็ย่อมจะต้องเข้าถึงความพินาศสิ้น ดุจดังแร้งมิคาโลปะ ละเมิดคำสั่งสอนของพ่อ บินเที่ยวไปไกลเลยเขตแดน ต้องถึงความพินาศจบสิ้นชีวิตไป นวมพุธ เสาร์ 29 สิงหาคม 2541 พระไตรปิฎกเล่ม 27 ข้อ 863 อรรถกถาแปลเล่ม 59 หน้า 65